안녕 สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ This is ตุ๊กตา Channel วันนี้นะคะตุ๊กตาก็กลับมากับคลิป reaction อีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะมา reaction เป็น teaser ก็เนื่องจากพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 26 สิงหาพี่แจบอมจะปล่อยอัลบั้มโซโล่ครั้งแรกของพี่แจบอมนะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก แล้วก็ในอัลบั้มนี้นะคะ มีเพลงทั้งหมด7เพลงนะคะทุกคนคลิป7มาก แล้วก็มี title ทั้งหมด2 title นะคะ2เพลงนะคะทุกคนในอัลบั้มครั้งนี้เนาะ และวันนี้นะคะทาง HIGHER ก็ได้ปล่อย teaser เป็นเพลง title เพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลง BTW นะคะที่ feat กับ Jay Park เนาะ คือตื่นเต้นมากอะแบบทุกคนโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ Let's go โอเค 1 2 3หุยหล่ออะทุกคนชอบลุคแบบเอ้ยโอ้ยมีสาวด้วยว่ะเฮ้ย challenge เพลงนี้ต้องมาแล้วป้าใน TikTok เนี่ยอุ้ยชอบอ่ะ ชอบแบบโทนสี MV อ่ะทุกคน พี่แจบอมหล่อมากเลยอ่ะ By the way เอ้ย อีกรอบได้ปะขอดูอีกรอบหนึ่งขอดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่แจบอมหล่อมากเลยอะทุกคน ชอบแบบ พี่แจบอมเหมาะกับแบบเนี้ย คือตอนที่เป็นไอดอลมันก็แบบต้องแต่งชุดลูกมงลูกไม้ต่างๆใช่ปะแต่เนี่ยแบบพอมาอยู่ค่ายแบบนี้เราแบบ เนี่ย การแต่งตัวมันคือแบบนางเลยอะทุกคน หล่อมาก เพลงดี ฉันว่าเพลงมันต้องมาแบบ แนวแบบแกเพลงมันต้องมาแบบ feel แบบ summer summer ปะโอ้ยทุกคน ตื่นเต้นอะอยากดูเต็มๆ อยากฟังเพลงเต็มๆแล้วอะคือชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรชอบ mood ชอบ vibe ชอบแบบโทนใน MV อะชอบการแต่งตัวพี่แจบอมมากอะแล้วแบบใน MV ดูแบบมีสาวๆด้วยแบบมันต้องแบบมันต้องแบบน่าตื่นตาตื่นใจอะนี่คือข้อดีของการออกมาจากการเป็นไอดอลเนาะทุกคน เราได้เห็นความแบบ พูดได้ไหมวะ เราได้เห็นความแบบความแบบ ความผัดสัว <laughs> พูดได้ไหมอ่ะพี่ แล้วก็ฝากทุกคนให้ความรักกับอัลบั้มโซโล่ครั้งนี้ของพี่แจบอมกันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดวันนี้นะคะตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ออกมาคือแบบไปฉีดวัคซีนมา แล้วแบบตื่นเต้นด้วย ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะทุกคนตุ๊กตาจะมาทำ reaction มา beat เพลงใหม่ของพี่แจบอมไปด้วยกันนะคะทุกคน โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ